นี่มันคือดิสนีย์แลนด์ของผู้ชายหรือเปล่า คาร์บอนไฟเบอร์ของแต่งเต็มไปหมดเลยทุกคน ผมกับรถเนี่ยอะไรเท่กว่ากันครับ
Oh, I'm still falling, whoa, but it tastes bittersweet. Oh, I keep.
โยสวัสดีเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับ ผมโจ้ จิรวัชร์ครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel Life of Car bkk ตามติดชีวิตสี่ล้อครับผม สบายดีกันไหมเพื่อนๆตามชื่อคลิปเลยว่า ผมเนี่ยจะพาเจ้าน้อง cls สามร้อย ดี คันนี้ขับสนุกขับสบาย ทรงสปอร์ตนิดๆเดิมๆมันก็สวยประมาณหนึ่งใช่ไหมเพื่อนๆแต่พอเราขับไปสักระยะนึงเนี่ยมันจะรู้สึกว่ารถมันจะเริ่มจืดชืดไปหรือเปล่านะ ผมก็เลยว่าจะพาน้องเขาเนี่ยไปแต่งตัวใหม่ทำเครื่องเสียงภายในใหม่เอาให้แบบชุดใหญ่ไฟกระพริบนี่ ผมคิดว่าวันนี้นะครับจะมีประโยชน์มากสำหรับเพื่อนๆคนไหนก็ตามที่อยากจะแต่งรถการแต่งรถนะคือการบ่งบอกสไตล์ของตัวเองอะมี taste ยังไง ฟังเครื่องเสียงต้องแบบไหนเนี่ยมันสามารถบ่งบอกไปในรถของเราได้ เจ้าน้อง cls ก็เดิมๆหมดเลยนะจากโรงงานมีชุดแต่ง AMG ประมาณหนึ่งนะผมไปดูมาเนี่ยชุดแต่งเบนซ์เขาเยอะมากๆผมเนี่ยค่อนข้างชอบ AMG มากๆเพื่อนๆจะบอกว่าเฮ้ยเครื่องเสียงข้างในมันก็โอเคไม่ใช่เหรอ Burmester เนี่ยเมื่อก่อนอยู่ในปอร์เช่ต้องจ่ายเงินเพิ่มหลายแสนมากๆใช่ครับแต่ว่าผมเชื่อว่าคนที่เล่นเครื่องเสียงเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าเครื่องเสียงถ้าติดมากับรถเนี่ยถึงแม้แบรนด์เขาจะดูเป็น high-end ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่นะครับเสียงมันไม่ดีขนาดนั้นนะลำโพงก็เป็นดอกธรรมดาไม่ได้มีพลังอะไรมากมายเพื่อนๆคนไหนที่เล่นเครื่องเสียงเนี่ยผมเชื่อว่ารู้มากกว่าผมอีกนะคลิปของเราก็จะพาไปแต่งรถกับความฝันของผู้ชายนะแล้ววันนี้ที่ที่เราจะไปนะครับทั้งแต่งรอบคันแล้วก็เปลี่ยนเครื่องเสียงจัดเต็มเนี่ยอยู่ในที่เดียวกันด้วย การเลือกร้านแต่งรถที่ดีเนี่ยสำคัญมากๆนะครับทุกอย่างภายนอกดูสวยเหมือนกันหมด ถ้าเกิดว่าช่างที่เขาติดตั้งให้เรา หรือว่าร้านที่เขาทำให้เราเนี่ยเขาไม่ได้มีความชำนาญจริงๆในรถรุ่นของเรา หรือว่าอุปกรณ์ที่เขาสั่งมามันไม่มาตรฐานเนี่ยซวยแน่นอนครับ <laughs> เชื่อว่าทุกคนนะต้องมีประสบการณ์แต่งรถมาแล้วมันพลาด วันนี้อยู่กับผมไม่พลาดแน่นอน Benz บี เอ็ม Audi เอาผ่านเวลไฟหรือว่าแบรนด์อื่นเนี่ยดูได้เหมือนกันนะครับเพราะที่นี่เขาชำนาญมากๆนะพร้อมแล้วไปกันครับผมไป ตอนนี้นะผมก็มาถึงแล้วนี่คือที่ Ascend Auto Parts มีของแต่งครบวงจรเลยไม่ว่าจะเป็น Benz บี เอ็ม เอาพาเทสลาหรือแม้กระทั่ง Porsche ด้วยครับ เมื่อกี้ผมขับผ่านมานะ ไม่ใช่แค่ขายของแต่งนะเขายังมีศูนย์บริการด้านรถยนต์ด้วยนะเพื่อนๆโอ้ยเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งข้างในกันดีกว่าเพื่อนๆเพราะว่าของข้างในน่าเยอะมากตามไปดูกันเลย โอ้โหเพื่อนๆครับผมบอกเลยว่านี่มันคือดิสนีย์แลนด์ของผู้ชายหรือเปล่าคาร์บอนไฟเบอร์ของแต่งเต็มไปหมดเลยทุกคนนี่มีล้อด้วยโอ้พี่จิมมี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับเพื่อนๆคือพี่จิมมี่สุดหล่อของเราเนี่ยที่วันนี้พี่ทำให้รถผมเนี่ยหล่อเหมือนกันใช่ไหมพี่
ใช่ครับ จัดได้เต็มเลยครับ
ผมไปดูรูปมาจริงๆ cls มีชุดแต่งเยอะมากเลยใช่ไหมพี่แต่ว่าผมชอบของ
ครับผมครับ
AMG
มันก็จะดูเรียบๆหรูๆ
อยากได้แบบคาร์บอนหมดเลยได้ไหมพี่
โอเคของ Ascend เองเนี่ยเราก็จะเน้นเป็นงาน pure carbon เป็นหลักอยู่แล้ว
pure carbon ก็คือเป็นคาร์บอนจริงๆเลย
ไม่ใช่เป็นพลาสติก แล้วก็เอาผ้าคาร์บอนมาหุ้มทับภายนอกอาจจะดูสวย
อืม
แต่น้ำหนักไม่ได้ pure carbon เนี่ยคุณสมบัติต้องแข็งแรง
อ่า
สวยงาม น้ำหนักเบา
โอ้โหสุดยอดครับที่นี่ก็รับคนละครึ่งเหมือนเดิม
รับหมอพร้อมอย่างเดียวครับ
<laughs> พี่มีครับมีชิ้นไหนบ้างไหมพี่พาผมไปดูหน่อย
ชิ้นแรกนะครับก็จะเป็นตัวในส่วนของ front lip
ผมยกมาได้เลยใช่ไหม
ยกได้เลยครับโอ้เบามาก
อุ้ยโห เบามากเลยทุกคนหล่นก็ไม่แตกใช่ไหมครับ
หล่นไม่แตกแต่ผิวแลกเกอร์อาจจะเสียได้ครับผมครับ
อ๋อโอเคครับล้อเล่นครับล้อเล่นครับอันนี้ก็คือเป็นของ AMG
ใช่ครับ แล้วก็จะมี side skirt ตัวนี้
อ่า
ครับเป็นทรงที่นิยมกัน โจ้มือเดียว
อุ้ยเบามากทุกคน
สบายๆเลย และชิ้นต่อไปนะครับ ก็เข้าชุดกันเป็นตัว diffuser pure carbon เหมือนกัน
อันนี้จะเป็นคาร์บอนที่ชิ้นใหญ่มาก
ใช่ แล้วก็ลายผ้าของเราเนี่ยเรา custom สังเกตดีๆนะครับ ลายผ้าจะวิ่งเข้าหากัน
ผมบอกเลยว่าซุปเปอร์คาร์บางรุ่นนะครับจะมีการเชื่อมผ้าคาร์บอนแบบนี้นะเดี๋ยวจะไปอยู่ใน cls ของผมนะครับเท่อะทุกคนอะชิ้นนี้เท่าไหร่ครับ
ไม่ถูกไม่แพง
กี่ร้อยดีกว่าพี่
เอามา ห้าสิบ บาทดีกว่า ชิ้น
<laughs>
diffuser นี้นะครับ ถ้ามาจากรายการโจ้ สองหมื่นห้าพัน บาท ที่อื่นหาไม่มีบอกเลย งานคุณภาพพรีเมียมแบบนี้ด้วย
โหเพื่อนๆพลาดไม่ได้แล้วนะต่อไปเราจะมีชิ้นไหนครับ
ก็ชิ้นหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นชุดตัวครอบกระจกคาร์บอน
เป็นรถสีขาวกระจกข้างคาร์บอนเนี่ยมันจะสวยขึ้นสมัยก่อนผมเคยใช้
ใช่
Benz E-Coupe ดับเบิลยู สองศูนย์เจ็ด แต่ไม่ได้ซื้อข้อเอาไปติดสติกเกอร์
อ๋อครับผม ตัวครอบกระจกเนี่ยนะฮะ มีหลายงาน เป็นงานแค่ครอบ แต่ตัวนี้เป็นเปลี่ยนชิ้น จะสังเกตได้เลยจะมีเขี้ยวอยู่
คือเราเอาตัวครอบเดิมออก
ใช่ แล้วใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วก็ไฟเนี่ยก็เป็น
อ๋อ
plug and play เลย สิ่งหนึ่งที่มันดีกว่าตัวครอบทั่วไปก็คือว่างานมันจะไม่หดตัวใช้เป็นระยะเวลาหนึ่ง คือแดดบ้านเราเนี่ยร้อน
ใช่ใช่
บางทีมันหดตัว แล้วยิ่งถ้าเกิดว่าแต่รถสีขาว มันจะมีเรื่องแลบของสี มันจะหดตัว มันก็จะมีแลบสีขาวขึ้นมา
อ๋อมันก็จะดูแบบไม่ค่อยสวย
อืม ไม่เนียนจะมาชิ้นต่อไปนะที่ขาดไม่ได้เพราะว่าต้องใช้คู่กับตัว diffuser นะครับ ก็คือตัวปลายท่อ ถ้าเป็นปลายท่อใส่ตัว AMG เราก็จะมีสองตัวนะ
ต้อง black chrome ดูดุมากเลยทุกคนดูดิ
ครับผมเดี๋ยวดูเทียบกัน
นี่นี่อ่ะเทียบกันนี่
ได้ว่าชอบแบบไหนจะตัดสินใจได้เลย
ดูไปดูมานะเพื่อนโครมก็สวยดีนะ
ผมว่าโครมเนี่ยอยู่ได้นาน
แล้วพอ diffuser เราเนี่ยเป็นคาร์บอนอยู่แล้วโครมมันก็จะเด่นออกมาเพื่อนๆรอดูแล้วกันนะว่าผมจะเลือกอะไร
อีกชิ้นหนึ่งเพื่อจะให้มัน full set ก็จะเป็นตัวสปอยเลอร์
ครับ
ไม่รู้ว่าโจ้ชอบแบบไหนเล็กๆ ใหญ่ๆ
หมายถึงสปอยเลอร์รถใช่ไหมครับชอบแบบใหญ่ๆครับใหญ่ๆนี่อันนี้เลยได้ไหมครับอันนี้อันนี้
สปอยเลอร์ครับ ใหญ่ๆ อันนี้ได้ครับ แต่อันนี้อาจจะโดนถีบออกจากกลุ่ม cls
เอาละเพื่อนๆนะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเลือกอันไหนจะเท่ที่สุดตอนนี้นะผมก็ ได้เลือกชุดแต่งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เพื่อนรู้ไหมว่าอีกหนึ่งสิ่งนะที่สำคัญมากๆของรถเนี่ยคือล้อแม็กฮะคือถ้าเกิดเราแต่งทั้งคันเลยแล้วแม็กเดิมมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องครับเพื่อให้รถเราดูแตกต่างนะครับไม่ดูซ้ำกับคนอื่น
อืม หนึ่งในแบรนด์ที่ผมชอบมากคือ บี บี เอส ที่นี่มีขายไหมครับ
เราก็จะสั่งเป็นออเดอร์ร้านเราเนี่ยทุกอย่างจะเน้นเรื่องของการ custom สิ่งหนึ่งที่เราให้กับลูกค้าก็คือว่าอยากให้ลูกค้ามีส่วนร่วมในการแต่งรถไม่ใช่ว่าลูกค้ามาที่ร้านเราเนี่ยมาจิ้ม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 หรือว่าเอ๊ะให้ทางร้านตัดสินใจให้อยากจะ work ร่วมกันนะครับ
พูดง่ายมีสอง choice ด้วยก็ได้
อือฮึ
จะเลือกแม็กที่มีอยู่แล้วเพราะบางคนใจร้อนเหมือนผมนะกับคนหนึ่งที่อยากจะ
ใช่ก็ได้
create ขึ้นมาเองก็สามารถสั่งได้ทุกลายเลยเหมือนกัน
อืมครับ ได้จริงๆร้านเราไม่ใช่มีเฉพาะแบรนด์ บี บี เอส บี ซีโฟร์
อืม
เนี่ยก็สามารถสั่งได้เช่นกันครับ
เอ ดี วี
สั่งได้หมดเลย
เมื่อกี้เนี่ยเราไปดูแต่ของแต่งใช่ไหมที่นี่เนี่ยครับก็มีแม็กให้เลือก อันนี้เป็นของ cls ห้าสิบสาม ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็เป็นแบบคล้ายๆ center lock ตรงนี้เหมือนรถแข่งนี่เลยครับเพื่อนๆนี่ข้างล่างนี้ก็มีนะฮะอันนี้คือลูกค้าสั่งมาเหรอครับพี่
ใช่ครับเป็นจีที อ่าใช่ครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษ
สีประมาณนี้จะเคยเห็นในแบบเฟอร์รี่เออผมรู้นะว่าทุกคนเนี่ยมันจะต้องมีสไตล์การแต่งรถเป็นของตัวเองใช่ไหมเพื่อนเดี๋ยวผมถามทุกคนเลยนะเพื่อนๆว่า บี บี เอส ห้าสิบ ปีลายเนี้ยสีเนี้ยเหมาะกับรถผมไหมอ่า เรามาลองโหวตเล่นๆกันดูนะครบยังครับพี่จิมมี่
ก็จะมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่จริงๆแล้วลูกค้าเบนซ์ของผมเนี่ยเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยต้องเปลี่ยนก็คือกระจังหน้าครับ
อ่าแน่นอนเพราะว่าเห็นใหญ่สุด
ใช่ถูกต้อง
ชัดสุดเลย
ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปแล้วเป็นลุคให้กับรถลูกค้าเลย
อันนู้นสวยมากเลยครับอันนั้นนะฮะ
ใส่ได้ครับใส่เอาฝากครับ
<laughs> ของเราถ้าเป็น AMG เนี่ยอันนี้ใช่ไหมครับ
สองสองแบบใช่ครับจะมีหน้าที่เป็นโครมกับหน้าดำก็แบบมีตะแกรงก็มี
มันยากมากเลยนะเพื่อนๆการเลือกของแต่งรถเนี่ยเพราะว่ามันสวยหลายอันมากๆอ่ะอย่างนี้เราทำไงดีเราเลือกไม่ถูกว่าจะอยากได้อะไร
จริงๆและส่วนใหญ่ลูกค้าก็คือให้เราทาบหรือว่าดูรูปรถที่ทำผ่านๆมาจะได้ตัดสินใจง่ายขึ้น
อ๋อ ตอนนี้เนี่ยเราก็น่าจะได้ของครบแล้วนอกจากของแต่งรถเนี่ยครับที่นี่ยังมีขายอะไรบ้างครับ
ที่ Ascend เรานะครับนอกจากจะขายตัวพวก body part และที่เป็นงานคาร์บอนนะครับเราก็จะมีพวก accessory นะครับแล้วก็พวกสินค้า performance เช่นตัวจอ Android มีกล้องบันทึกพวก wireless charger รวมถึงจะเป็นพวกชุดเบรกก็จะเป็นพวก AMG Performance หรือว่าตัว AMG ที่เป็นเซรามิกรวมถึงพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆลำโพงก็สอบถามได้
เรียกว่าครบจบในที่เดียวนะเพื่อนๆครับสามารถแต่งได้เลยใช่ไหมครับ
ได้ทันทีเลยครับ
โอ้โหง่ายกว่าขอผู้หญิงแต่งงานอีกนะเพื่อนๆคิดดูสิครับแค่เดินมาเลือกจ่ายตังค์จบแต่ว่าเดี๋ยวมันจะยังไม่สุดนะเพื่อนๆเพราะว่าเราบอกไว้แล้วว่าเดี๋ยวเราจะอัปเกรดเครื่องเสียง
โอเคครับยินดีครับ
ที่นี่ก็มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันครับ
อยู่ติดกันเลย
ใช่ครับ
ในระหว่างนี้นะเพื่อนๆ
เราก็จะเปลี่ยนเจ้าน้องขาวอวบคันนี้ให้กลายเป็น ห้าสิบสาม AMG รอบคัน
แล้วเดี๋ยวผมไปเดินดูลำโพงดีกว่าว่าจะมีรุ่นไหนที่เหมาะกับเราบ้าง
โอเค
โอเคไปกันครับผมไป
ได้
เมื่อกี้นะครับผมเดินมาจาก Ascend ก็ฝากพี่ๆเขาดูแลน้อง cls ไป นอกจากแต่งภายนอกให้มันหล่อเท่แล้วเนี่ย เรานั่งข้างในเราต้องฟังเครื่องเสียงแบบสุนทรี ผมก็อยู่ที่ Humming Car Studio ก็จะมีของแต่งเครื่องเสียงรถยนต์เนี่ยแทบจะทุกยี่ห้อเลย จริงๆผมก็อาจจะไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้มากนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยนัดกับผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ไปแล้วครับพี่ป๊อปสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมโจ้ครับครับ
พี่น่าจะเห็น cls ผมแล้ว
เดี๋ยวไปดูมาแล้วครับ
ลำโพงติดรถเนี่ย Burmester ของเขามันก็พอได้ แต่อยากได้แบบกุ้งกิ้งกว่านี้
ได้ที่เราจะมีโซนเป็นลำโพงของ Benz โดยเฉพาะทางด้านนู้นเลย
โอ้อันนี้เลยใช่ไหมครับ ถ้าเปลี่ยนลำโพงอะไรเงี้ย คือเมื่อก่อนนึกภาพต้องไปรื้อรถเอาไอ้นู่นไอ้นี่ยัดออกมา
อ่าคราวนี้เราไม่ต้องทำอย่างนั้นครับ คือลำโพงที่เรามีเนี่ยมันใส่ตรงรุ่นทั้งปลั๊กรูขนาดที่เดิมนะแต่ลำโพงเปลี่ยนแล้วเสียงเปลี่ยนเลย
โอ้ ครับ ได้แล้วเหรอครับสมัยนี้เหมือนกับเปลี่ยนเคสโทรศัพท์เลยไหมครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ง่ายขนาดนั้น
ประมาณนั้น
ประมาณนั้นเลยนะทุกคน
เออ
มีรุ่นไหนบ้างพี่
เราจะมีหลายแบรนด์ให้เลือก สิ่งที่เราแนะนำในเนี่ยของรถคุณโจ้ที่คุยไว้คร่าวๆเนี่ยคือ Focal Insight
ครับ ผมเคยไปเดินโชว์รูมที่พารากอน เป็นลำโพงบ้านนะพี่คู่หนึ่งประมาณสิบล้าน
อ่าเข้าใจ ใช่
แพงมาก
ลำโพงของโจ้คุณ Burmester หลายๆคนคงมองว่ามันก็มีแบรนด์แล้ว แต่วันนี้ผมมีดอกที่ลูกค้าถอดออกมา
อ่า
ดูธรรมดาธรรมดามากครับ แต่ว่าอันนี้สิ่งที่เราใส่ลงไปเนี่ยทุกอย่างมันเกรดดีกว่า
อืม
แล้วมันใส่ลงแทนตำแหน่งเดิมหมดเลย
โอ้
แต่นี่คือ tweeter ของเขาครับ เสียงแหลมก็ใส่กุ้งกิ้งมีประกาย ถ้าเป็นคู่หน้าคู่หลังของคุณโจ้คือชุดนี้ แต่ถ้าเกิดเป็น center หรือ rear deck เนี่ยจะเป็นตัวนี้จะมีวูฟเฟอร์ที่เป็น sub
เสียงจะแน่นขึ้น
ใช่ใส่ลงตำแหน่งเดิมพอปิดฝาไปนี่ไม่บอกก็ไม่รู้นะว่าเปลี่ยนอะไรไป
แล้วอย่างนี้ผมต้องเตรียมงบประมาณเท่าไหร่ครับ
เซ็ตทั้งหมดเนี่ยแสนกว่าบาทครับ
แต่เหมือนแบบได้รถคันใหม่เลยข้างใน
แตกต่างจากเดิมแน่นอน
แล้วสำหรับเพื่อนๆที่อยากเริ่มลงทุนไม่แพงมากเนี่ยเราต้องใช้เงินขนาดไหนถึงจะรับรู้ความแตกต่าง
คือจริงๆแล้วลำโพงถ้าเราไม่ได้คิดจะเปลี่ยนทั้งหมดแบบเซตนี้นะครับเอาแค่คู่หน้าเพราะเรานั่งข้างหน้าเนี่ยกับ center สักดอกหนึ่งเพียงพอแล้วก็ไม่กี่หมื่น
ครับ ครับผมแต่ไหนๆเรามาแล้วนะครับ จัดเต็มครับพี่ป๊อป
ได้ครับ
เอาละเพื่อนๆนะ เดี๋ยวเรารอรถเสร็จหมดทุกอย่างแล้วเนี่ยแล้วเราจะได้ไปฟังกันว่าไพเราะขนาดไหนนะครับไป
Power. I'ma activate it, gotta make it, gotta chase it. I don't care what they be saying, I'ma do it now, and I've been really safe, and I ain't giving up, and I ain't giving in. Do it now for the dividends, I be on the path.
ตอนนี้นะครับพี่ป๊อปเนี่ยก็กำลังดูแลรถของผมนะช่วงนี้เนี่ยอย่าปล่อยให้ผู้ชายอยู่คนเดียวกับร้านแต่งรถหรือว่าร้านเครื่องเสียงเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับโอ้ เมื่อกี้เนี่ยเราไปโซนเบนซ์มาเขาก็มีโซน บี เอ็ม ดับเบิลยู ด้วยนี่นะครับเป็นจอไม่ว่าจะเป็นของแต่งของพวกรถตู้เอาผ่านเวลไฟของเขามีเลือกเยอะมากๆอ่ะตอนนี้คือเขาสะดุดซับเสียงนะบางทีเนี่ยเราใส่ลำโพงไปในรถใช่ไหมมันอาจจะหยุดเสียงได้ไม่ดีหรือมีเสียงสะท้อนเนี่ยมันก็จะทำให้เสียงข้างในเนี่ยดีขึ้นนะแต่นี่ก็เป็นพวกสายลำโพงนะฮะเหมือนกับว่ามาเดินช้อปปิ้งของเล่นเลยนะเพื่อนๆแต่จะว่าไปนะครับที่นี่เนี่ยมีห้องให้ลองเครื่องเสียงนะทุกคนดูนี่ฮะเพื่อนก็สามารถมาลองก่อนได้ว่าเอ๊ะลำโพงที่เราเลือกดูหรือว่าเซตที่เราจัดอยู่เนี่ยมันเข้ากันไหมก็มาลอง test ลำโพงที่ห้องเครื่องเสียงนี้ก่อนได้นะฝั่งนี้เป็นโซนของ บี เอ็ม ดับเบิลยู ทั้งหมดเป็น plug and play เหมือนกันนะครับช่วงนี้นะครับใครที่เล่นเครื่องทรงเครื่องเสียงนะสตรีมเมอร์ต่างๆนะสมัยก่อนเนี่ยผมก็ใช้ Tidal ใช่ไหมเพื่อนๆเพราะว่ามันมีไฟล์แบบ master เสียงแบบ ยี่สิบสี่ บิตเป็น lossless ที่ high quality มาก ๆ คือเลยไม่พูดถึง Spotify มันโอเคนะ เพลงเยอะใช้งานง่ายคุณภาพเนี่ยมันสู้ Tidal ไม่ได้ Tidal คุณภาพดีแต่หาเพลงยากเพลงไทยน้อย ล่าสุด Apple Music หาเพลงไทยง่ายอังกฤษง่าย แล้วก็สามารถ stream เป็นแบบคุณภาพสูง High Res Lossless ได้นะ อันนี้ผมก็เพิ่งเห็นเหมือนกันนะอ้อแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีรถตู้เออเป็น Alphard Vellfire เดี๋ยวเขาจะมี Disney Plus ออกมาหนังเยอะมากนะ ที่นี่ก็สามารถจัดการให้เพื่อนๆได้เหมือนกันนะครับผมก็เอาใจสายครอบครัว Family Man กันด้วยนะเพื่อนๆนะ ถ้าถามว่าทำไมผมถึงเลือกมาที่นี่เนี่ยเพื่อนๆก็เห็นใช่ไหมว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเอาเจ้ากบน้อย Carrera เก้าเก้าสอง S มา service วันนี้เนี่ยผมก็เอาน้อง cls มาแต่งภายนอกแล้วมาแต่งเครื่องเสียงภายใน คือที่เนี่ยมีพันธมิตรครบรอบด้านเลยนะถ้าเกิดรถเรามีปัญหาอะไรเขามีศูนย์บริการดูแลให้ตลอดกับช่างผู้เชี่ยวชาญ เพราะบางทีการแกะหรือการประกอบรถถ้าคนที่ทำให้เราเนี่ยเขาไม่เชี่ยวชาญเขาก็อาจจะทำให้รถเราเป็นรอยหรือว่าเสียหายได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับที่ผมรู้สึกไว้ใจที่นี่นะตอนนี้ก็ฝากรถไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้รถผมเสร็จหรือยังครับเพื่อนๆไปกันครับผม พร้อมไหมครับวันนี้เนี่ยวันใหม่สดใสสุดๆผมผมจะมารับน้อง cls ตอนนี้ก็อยู่ข้างหลังผมแล้วครับโอ้โห ตีดิงนี่ เพื่อนๆดูด้านหน้าดิครับโอ้โหทำไมมันช่างดุขนาดนั้นนะมันทุกอย่างที่ผมแต่งมาเลยนะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้านะกระจังหน้า AMG ช่องดูดลมข้างคาร์บอนนะเพื่อนๆกรอบกระจกข้างคาร์บอนรับกับ side skirt ด้านข้างดูๆแบบนี้ก็ดูด้านหลังนะครับวันนี้มันมีความสุขจริงนะทุกคนนะนี่ diffuser ข้างล่างเป็นคาร์บอนทั้งชิ้นปลายท่อ AMG แบบโครเมียมสปอยเลอร์เนี่ยตอนแรกผมว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะเอาเป็นคาร์บอนดีแต่คิดไปคิดมาเนี่ยเพื่อนๆดูด้านนี้นะมันจะดู clean กว่าเท่ขึ้นเยอะเลยครับทุกคนล้อ บี บี เอส เออผมกับรถเนี่ยอะไรเท่กว่ากันครับ <laughs> ผมจะบอกว่าแต่งรอบคันทั้งหมดนะครับก็ประมาณแสนกว่าบาทถ้าหลายๆคนมองว่าเฮ้ยเราไม่อยากใช้เงินเป็นแสนเพื่อมาแต่งรถใช่ไหมจริงๆอ่ะเงินแค่หลักหมื่นก็สามารถแต่งบางชิ้นได้นะเพื่อนแต่ว่าเนี่ยผมแบบจัดเต็มทั้งคันมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรามีความสุขนะเราก็ใช้ทุกวันใช่ไหมเราเห็นเขาเราก็อยากให้เขาหล่อดูดีเออและอย่างตรงนี้คือ Elite Supercar ซึ่งที่เนี่ยเขาสามารถซ่อมตั้งแต่รถญี่ปุ่นยันรถยุโรปรถซุปเปอร์คาร์เทสลาก็ซ่อมได้เขามีสโลแกนของเขานะครับงานเนี้ยบทุกคันรับประกันคุณภาพถ้าไม่เนี้ยบเนี่ยไม่ส่งรถแน่นอนผมก็ดูเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ happy มากๆอ๋อมีอีกเรื่องนึงใช่ไหมว่าติดเครื่องเสียงไปเดี๋ยวไปลองเครื่องเสียงกันครับทุกคนไป โอ้โห ตอนนี้นะ ขับรถคันเดิมนะเพื่อนๆแต่ว่ามันรู้สึกหล่อมากขึ้นนะ ผมอยากบอกว่าถ้าเรามองดูห้องโดยสารภายในของรถเนี่ย คือมองไม่ออกเลยนะเพื่อนๆ เพราะว่ากรอบลำโพงหรืออะไรต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ผมจะบอกไอเดีย เพราะว่าเสียงจากไมค์เนี่ยมันไม่สามารถรับเสียงที่มันดีมากขึ้นจากลำโพงของโฟโคที่เราเอาไปเปลี่ยนได้ ถ้าคนที่ไม่ได้เล่นเครื่องเสียงเอาให้เข้าใจง่ายเลยนะ ถ้าเครื่องเสียงที่มันดี เวลาที่เราฟังเพลงเดิม เราจะรู้สึกว่ามันเพราะมากขึ้น รายละเอียดต่างๆ ที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อน เราก็จะได้ยิน มิติของเสียงมันจะดีขึ้นนี่คือสิ่งที่ผมพอจะถ่ายทอดได้นะ สุดท้ายนะมันก็เป็นความสุขเล็กๆ ของคนที่ชอบรถนะเพื่อนๆได้ขับรถที่เราแต่งมาฟังเพลงเพราะๆจากเครื่องเสียงดีๆทำงานมามันก็หายเหนื่อย สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็คือการที่เราตอบสนองให้เราเนี่ยมีความสุข พวกเราเนี่ยเป็นคนรักรถเราจะเข้าใจเลยนะบางทีเราจะมีความกังวลว่าเฮ้ยไปแต่งเครื่องเสียง หรือว่าไปแต่ง part รอบคันเนี่ยเขาจะทำรถเราเป็นรอยไม่เรียบร้อยอะไรต่างๆ ผมเข้าใจครับถ้าเกิดว่าเขาทำรถเราไม่เรียบร้อยเนี่ยหืมมีเครื่องอะครับแต่ว่าผมไว้ใจที่นี่นะทั้งแต่ง part รอบคันจาก Ascend แล้วก็แต่งเครื่องเสียงดีๆ ระบบ Entertainment ข้างในจาก Humming ไม่ต้องห่วงเลยนะ เพื่อนๆที่รักรถเหมือนผมเนี่ยเอารถมาที่นี่ได้เลยนะ มีศูนย์บริการดูแลรถเป็นของตัวเองด้วยขอฝาก สอง ที่นี้ไว้นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์หรือไลน์นี้ได้เลยนะครับทุกคนครับ ยังไงก็ตามนะครับขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามดูคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพวกเราได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ